วิธีการดูแลรักษาและทำความสะอาดด้ามกรอฟัน ก่อนเริ่มใช้ ให้ตรวจสอบด้ามกรอก่อนการใช้งานโดย O-ring ต้องอยู่ในสภาพครบพร้อมใช้ และใส่ O-ring ให้ถูกด้าน ให้สังเกตว่า O-ring มีด้านนูนและด้านเรียบ นำด้านที่เรียบสวมใส่ด้ามกรอให้ถูกต้อง เพื่อป้องกันน้ำหยดขณะกรอฟัน หมุนปุ่มกดบนด้ามกรอให้แน่น เพื่อป้องกันปุ่มกดหล่นลงคอคนไข้ การทดสอบด้ามกรอก่อนการใช้งาน โดยต่อด้ามกรอเข้ากับยูนิต หมุนต่อสายให้แน่น เสียบหัวกรอ เหยียบฟุตสวิตช์เพื่อทำการไล่น้ำมันที่ตกค้างในด้ามกรอ และตรวจสอบว่าด้ามกรอทำงานปกติหรือไม่ และให้สังเกตการทำงานของด้ามกรอว่า หัวกรอหมุนปกติ มีน้ำและลมออกปกติ เสียงด้ามกรอไม่หวีดยาวผิดปกติ หลังจากการใช้งาน ใช้แผ่นเช็ดฆ่าเชื้อทำความสะอาด นำด้ามกรอไปสเปรย์และอบฆ่าเชื้อต่อไป ขั้นตอนการสเปรย์ด้ามกรอ สเปรย์ด้ามกรอทั้งด้านใส่หัวกรอและด้ามเสียบในแนวตั้งฉาก กดสเปรย์ค้างไว้ประมาณ 5 วินาที ใช้กระดาษทิชชู่รองบริเวณหัวด้ามกรอขณะสเปรย์ สเปรย์จนสิ่งสกปรกหลุดออกหมด สังเกตน้ำมันที่ไหลออกบริเวณหัวด้ามกรอเป็นสีใส หลังสเปรย์เสร็จ ตั้งด้ามกรอทิ้งไว้ประมาณ 15-30 นาที เพื่อให้น้ำมันที่ตกค้างด้านในไหลออก เช็ดคราบน้ำมันส่วนเกินที่ด้ามกรอออก เพื่อป้องกันไม่ให้ซองซีลเกิดคราบน้ำมันหลังอบฆ่าเชื้อ นำด้ามกรอไปแพ็คด้วยซองซีล และอบฆ่าเชื้อทุกครั้งก่อนนำกลับมาใช้